สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้พี่ก็มีรีวิวของเล่นที่ไฮเทคมากๆเลย แล้วมันก็ไม่ใช่ของเล่นอย่างเดียวเท่านั้น เพราะมันคือกระปุกออมสินนั่นเอง มันเป็นกระปุกออมสินที่มาในคราบของ เอ ที เอ็ม นะคะ ซึ่งนี่วันนี้เรามีเปรียบเทียบมาให้ดูกันทั้งสองแบรนด์ด้วยกัน อันนึงเป็น Eurobank อีกอันนึงเป็นแบงก์อะไรเนี่ย คือหน้าตาผิวเผินมันดูคล้ายกันมากๆเลย วันนี้พี่ก็จะมารีวิวให้โดยละเอียดนะคะว่า เอ๊ะ มันเหมือนและต่างกันยังไงบ้าง พอดูจากด้านหลังเนี่ยซ้ายขวา อันซ้ายมือสีเทานี้ก็มีรู มันคือรูอะไรวะ พี่ก็ไม่แน่ใจเนาะ แล้วมันก็มีช่องใส่แบตเตอรี่เป็นใส่ถ่าน เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาดู ด้านหน้านี่คือดูแบบคล้ายกันมากๆเลย ด้านบนจะมีส่วนที่ใส่เสียบบัตร บัตร เอ ที เอ็ม กับใส่เงินนะคะ เป็นช่องใส่แบงก์กับใส่บัตร ดูสิ หน้าตาคล้ายกันมากๆเลยต่างกันเพียงแค่สีอันสีเท่านั้นเอง ส่วนบัตรเครดิตที่เขามีให้มาอันซ้ายมือเนี่ยของ Eurobank เป็นบัตรสีแดงเนาะ เออ ดูมีความเหมือนจริงมากๆเลย เมื่อเทียบกับบัตรสีขวานี่ ด้านขวาที่เป็นบัตรสีขาวธรรมดา ซึ่งอาจจะดูไม่ ไม่เหมือนบัตรที่เราเห็นทั่วไปมากเท่าไหร่ พี่ก็ให้คะแนนด้านบัตรซ้ายมือเนาะ เพราะมันมีความเสมือนจริงมากๆเลย นี่ดูด้านหลังแล้ว เออ มันก็จะมีแถบ เหมือนแถบบัตรเครดิตจริงๆนะคะ ก็เป็นบัตรที่ใช้งานได้จริงนะ ไม่ใช่แค่เป็นบัตรธรรมดามาประกอบเฉยๆ เราสามารถเสียบไปด้านบนของตู้ เอ ที เอ็ม ได้แบบนี้ และหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมารีวิวให้น้องๆดูกันว่าเครื่อง เอ ที เอ็ม นี้มันทำงานยังไงนะ ในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นส่วนที่เงินจะตกลงมานั่นเอง เวลาที่เราเสียบบัตรแล้วเราใส่รหัสลงไปแล้ว แล้วเราระบุว่าเราต้องการเงินเป็นจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ปุ๊บ เครื่องมันก็จะคำนวณโดยอัตโนมัติเลย นี่มันมีปุ่มมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะ มีปุ่มบวกลบคูณอะไรเนี่ย อย่างกับเครื่องคิดเลขเลย แล้วบนหน้าจอก็แสดงผลว่าขณะนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะ ดูสิ มีระบบล็อกรหัสผ่าน มีระบบรหัสพินที่ใช้ในการกด เอ ที เอ็ม ด้วย เพราะเวลาคุณพ่อคุณแม่เราไปกดเงินจากธนาคารเนี่ย เราก็จะต้องใส่รหัสสี่หลักใช่ไหม และเครื่องก็จะคำนวณมันถูกต้องไหม หลังจากนั้นเราก็จะกดได้ว่าเราต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งเครื่องด้านขวาเนี่ยเป็นของเล่นจากเยอรมัน ดังนั้นในชื่อปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะเป็นภาษาเยอรมันเป็นหลักนะคะ ในขณะที่เครื่องด้านซ้ายเนี่ยพี่เข้าใจว่ามันต้องเป็นของของทางอเมริกาหรืออังกฤษแน่ๆเลย พอดูจากสัญลักษณ์ อันนี้พี่ก็เดาอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอะ เออ เครื่องด้านซ้ายเนาะ นี่ในขณะที่เครื่องด้านขวาเป็นภาษาเยอรมันเป็นหลัก อืม ด้านซ้ายมือปุ่มเขาก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ส่วนเงินที่ใช้ ของเครื่องที่เขาติดตั้งมาเนี่ยจะเป็นเงินสกุลยูโร ซึ่งบ้านเราก็เป็นเงินบาทเนาะ วันนี้เราก็เอาเงิน เงินยูโรที่เป็นเงินเซนนะคะ เหมือนกับ เงินสตางค์บ้านเรามาทดสอบให้ดูกัน อ่านี้หยอดลงไปหนึ่งเซน เห็นไหม เครื่องก็จะคำนวณอัตโนมัติเลยว่ามันคือหนึ่งเซน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งเซน นี่ ปุ๊บ ก็คือว่าเราหยอดไปละ โอเค เครื่องมันก็ รับไปแล้วเป็นกระปุกออมสิน อืม ออมเงินให้เราได้เรียบร้อยแล้ว แต่กระปุกออมสินอันนี้ไม่ธรรมดา เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็น เอ ที เอ็ม นะคะ เราก็จะสามารถถอนเงินออกมาได้ด้วยเช่นกัน กดปุ่มให้ดู อันนี้เราต้องกดรหัสผ่าน เราก็จะกดจำนวนเงินที่เราต้องการถอนออกมา เห็นไหมมันจะขึ้นเป็น กุญแจอันนี้ก็แปลว่าเราต้องใส่รหัสผ่าน เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราตั้งใจว่าเราจะถอนเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม กดโอเคปุ๊บ แทนแทน เงินก็จะออกมาเลยค่ะ นี่เจ๋งมากเลย แค่เราใส่เงินเนาะ เราก็ใส่รหัส รหัสบัตรของเรา อย่างอันเนี้ยเครื่องนี้พี่ตั้งรหัสไว้ว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กดเงิน กด กดรหัส อ้าว error แสดงว่ากดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ กดเงินนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์กับ รหัสปุ๊บ เรียบร้อยไฟขึ้น เห็นไหม เหรียญที่เราหยอดไปเมื่อสักครู่นี้จำนวน หนึ่ง สตางค์ใส่ไว้ทั้งสองเครื่อง เพียงแค่เราเสียบบัตรกดรหัส กดเงินออกมาปุ๊บ เงินก็จะออกมาตามจำนวนที่เราระบุนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่มีความอัจฉริยะสูงมากเลยนะ มันมีแบบการประมวลผลมีนู่นนี่นั่น เป็นของเล่นที่ไฮเทคมากๆเลย สำหรับน้องคนไหนที่ชื่นชอบการออมเงิน รู้สึกว่าการออมเงินเป็นเรื่องน่าเบื่อเนี่ย และอยากได้การออมเงินวิธีใหม่ๆ วันนี้พี่ก็มีแนวทางเสนอแนะมาให้น้องๆได้ทดลองกันเนาะ ทีนี้มันก็หลายๆคนอาจจะดูว่ามันเท่ดี เพราะเรารู้สึกว่าเรามีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองใช่ไหม ก็มีจริงๆนะ ใครจะมาบอกว่าเราไม่มีก็ไม่ถูกใช่ไหม เออเออเออ มันเป็นบัตรเครดิตที่ใช้งานได้จริงๆนะคะ นี่เลยก็ถือว่าเป็นไอเดียการออมเงินที่ ที่น่าลองใช้เองมากๆเลย พี่ก็ขอแนะนำเลยนะ มีการออมเงินก็จะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยชอบอันซ้ายหรืออันขวาเป็นพิเศษบ้างไหม ด้วยสีสันด้วยดีไซน์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ถ้าให้เลือกได้น้องๆชอบอะไรพิเศษก็อย่าลืมเขียนบอกพวกเราที่ช่อง comment section ข้างล่างด้วยนะคะ สำหรับตัวพี่เองเนี่ยก็ชอบอันซ้ายมือมากกว่า อืม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะตัวบัตรมันเหมือนจริงมากกว่านั่นเอง สำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะจ๊ะ เจอกันได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ